สำหรับวันนี้เราจะพามาชมนะคะ เก๋งอีโคคาร์สวยๆนะคะ ราคาประหยัดแบบนี้เลยนะจ๊ะสำหรับน้องมิตซูบิชิมิราจนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นตัว GLX เกียร์ออโต้เป็นรถปี 2020 ซึ่งคันนี้เราแต่งนะคะ ในส่วนของแม็กและเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ทั้ง 4 เส้น คันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันด้วยเดี๋ยวไปดูภายในกันจ้ะ ด้านในนะคะก็จะมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้นะ รับสายโทรเข้าโทรออกควบคุมเครื่องเล่นได้นะจ๊ะ แล้วก็เลขไมล์เพียงแค่ 36,000 กิโล ซึ่งถือว่าไมล์น้อยมากเลยนะคะ ตัวนี้นะเป็นเครื่องเล่นนะ วิทยุรองรับ AM FM แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีนะคะเป็นเกียร์นะ CVT เบาะผ้าสวยๆ สะอาดตาแบบนี้เลยจ้ะ ในส่วนของด้านหลังนะ ถึงจะเป็นนะเก๋งอีโคคาร์คันเล็กแบบนี้นะ แต่ว่าก็นะคะถือว่านั่งสบายทีเดียว แน่นอนนะทรง 5 ประตูนะคะ เบาะจะพับได้เพิ่มพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะไปดูกันนะจ๊ะเวลาพับเบาะอย่างนี้เลยพับง่ายนะคะ แค่ดึงเชือกด้านหลังอย่างนี้เลยนะคะ แล้วพับได้ smooth เลยนี่ทำให้พื้นที่ค่อนข้างกว้างจุของได้เยอะมากๆทีเดียว ใครมองหารถประหยัดน้ำมันแบบนี้นะ ขับขี่สบายแล้วก็ไม่จุกจิกไม่กวนใจ แนะนำเลยว่าขอเป็นคันนี้เลยจ้า มิราจคันนี้ราคาเพียง 279,000 ค่างวดเบาๆเพียง 5,000 ตลอดอายุสัญญา สนใจง่ายๆ แค่ทักมาหาเราเลยนะจ๊ะ